สวัสดีค่ะ อาจารย์กิ่งฟ้าเองนะคะ จากช่องกิ่งฟ้า สอง สี่ หก ห้า Channel ใน YouTube นะคะ อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube กดติดตามได้ใน TikTok แล้วก็อย่าลืมกดหัวใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้เรามาดูกันดีกว่านะคะว่า ห้า ราศีไหนนะคะ ที่ดวงคุณพลิกฟื้นจากร้ายกลับกลายเป็นดีนะคะ ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอนะคะ ตอนนี้เราไปเริ่มรับฟังกันเลยค่ะ ราศีเมษนะคะ ขึ้นความสุขขึ้นมาเลยนะคะ ใครนะคะที่กำลังทุกข์ใจร้อนใจนะคะ หรือว่าเหนื่อยใจกับเรื่องอะไรนะคะ มีโอกาสที่จะมีคนคอยช่วยเหลือ หรือว่าช่วงนี้เนี่ยคุณมีสติที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะทำให้ผ่านพ้นทุกอุปสรรคได้ ฉะนั้นสติมาปัญญาเกิดนะคะ ขอให้คุณสู้ๆนะคะ ขอให้คุณประสบความสำเร็จแล้วก็เจอความสุขค่ะ ราศีพฤษภนะคะ ใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องการเจรจาการค้าขายนะคะ การติดต่อประสานงานต่างๆ หรือว่าเป็นพวกสื่อออนไลน์นะคะ จะค่อนข้างรุ่งเป็นพิเศษนะคะ คือช่วงนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะมีเงินเข้ามารัวๆจากความสามารถและความพยายามของเรานะคะ ฉะนั้นสู้ๆค่ะราศีกันนะคะ มีโอกาสที่จะรับทรัพย์ก้อนโตจากความสามารถนะคะ ย้ำว่าจากความสามารถนะคะ ถ้าคุณนะคะหมั่นกระทำความดี สิ่งดีๆจะตอบแทนคุณนะคะ ช่วงนี้เนี่ยคือเรียกว่าน้ำขึ้นให้รีบตักนะคะ หรือว่ามีโอกาสที่บางท่านอาจจะขายบ้านขายรถขายที่ดินได้ หรือว่าปล่อยเช่าได้นะคะ หรือว่ามีโอกาสได้มันมานั่นเองนะคะ ขอให้คุณโชคดีค่ะ ราศีตุลนะคะ เป็นราศีที่ช่วงนี้เนี่ยเรียกว่ามีโอกาสนะคะที่จะมีคนรักและเมตตาสูงค่อนข้างเยอะเลย คืออ่าช่วงนี้มีเสน่ห์นะคะ หรือว่าคุณเนี่ยถ้าได้โปรยเสน่ห์เนี่ยอาจจะแปลว่ามีคนคอยช่วยเหลือคนอุปถัมภ์หรืออาจจะแปลว่าขอเพิ่มเติมนะ อาจจะเจอเนื้อคู่ก็เป็นได้นะคะ หรือว่าช่วงนี้มีคนให้ความสนใจเราค่อนข้างเยอะนะคะ หรือว่าดวงค่อนข้างมีความโดดเด่นนะคะ ฉะนั้นฟ้าเปิดดวงเปิดขอให้คุณหมั่นกระทำความดีเข้าไว้นะคะ ราศีพิจิกนะคะ ขึ้นคำว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ ใครที่เป็นคนที่หมั่นกระทำความดีคอยช่วยเหลือคนอื่น หรือว่ามีความกตัญญูหรือเป็นคนสวดมนต์นั่งสมาธิ หรือว่าไม่ว่าทำความดีในรูปแบบไหนนะคะ ถ้าเราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน หรือว่าทำความชั่วน้อยที่สุด ช่วงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าคนดีผีคุ้มนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยอยู่เคียงข้าง หรือว่าวาจาศักดิ์สิทธิ์ได้ด้วย ฉะนั้นคิดยังไงพูดยังไงเป็นอย่างนั้นนะคะ ฉะนั้นเรามาระวังในสิ่งที่พูดและสิ่งที่คิดนะคะ ฉะนั้นพูดแต่สิ่งดีๆคิดแต่สิ่งดีๆแล้วสิ่งดีๆจะตามเข้ามาหาคุณหรือดึงดูดเข้ามาหาตัวคุณอย่างแน่นอนค่ะ